ส่วนกลับมาเรื่องเดิมนะครับผมฟังคณะกรรมการเฟดนอกเหนือจากพาเวลพูดแล้วเนี่ย โทนมันดูแบบ <coughs> โทนดูไม่ค่อยดี <coughs> นะครับนั่นก็คือโทนของ ตัวบอโทนของ Fed Fund Future เนี่ยนะครับต้องบอกว่าลงมาเหลือ2ครั้งแล้วนะครับทุกคน นะครับลงมาเหลือ2ครั้งนะครับอ่ะผมกดชาร์ตนี้ให้กับทุกคนดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของตัวดอกเบี้ยของทางสหรัฐอเมริกา นะครับดอกเบี้ยของทางสหรัฐอเมริกาดูตรงนี้ก็ได้นะครับคือ เดิมเนี่ยปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมีการเล่นดักทางว่า SOFR หรือว่าFed Fund ของธันวาคมปีนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยคาดการณ์ว่าจะลงไปสูงถึงประมาณ 3.75% นะครับลงไปประมาณ7ครั้ง นะครับคุณลองดูสิครับล่าสุด นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยจากเห็นรายงานตัวเลขจากเห็นสงครามจากเห็นคณะกรรมการเฟดเนี่ยกลายเป็นตอนนี้ขึ้นมายืนที่ 5% แล้ว ความหมายคืออะไร ความหมายคือตอนนี้อยู่ 5.5 ความหมายคือธันวาคมปีนี้ ตอนนี้ hedge fund เนี่ยเทรด Fed Fund Future ลงถึงยูโรดอลลาร์เนี่ย เล่นกันเหลือเพียงแค่ cut 2ครั้งแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นสิ่งที่ บอกตามตรงว่าดูไม่ดีนะครับเพราะตอนนี้ Equity Risk Premium ติดลบนะครับเพราะตอนนี้ Stock เวลาหุ้นมัน New High Stock Yield มันต่ำมาก แต่ในขณะเดียวกัน Bond Yield นะครับ Equity Risk Premium หรือว่า Earning Yield Gap เนี่ยมันคือ Stock Yield Net กับ Bond Yield นะครับ Stock Yield ตอนนี้ผลตอบแทนมันอยู่ประมาณ 3% กว่าๆจาก 7% นะครับมันลงมาเหลือประมาณถ้านับตามตรงคือตอนนี้ลงมาเหลือประมาณ ถ้าผมดูตัวเลข real time ล่าสุดมันอยู่ประมาณ4ต้นๆ นะครับแต่ในขณะเดียวกัน Bond Yield มันเด้งจาก4ต้นๆมา4กลางๆแล้ว นะเพราะฉะนั้นเน็ตออกมา Equity Risk Premium เลยติดลบ นะครับและที่สำคัญเลยคือ Bond Yield มันดันดูเหมือนจะเด้งต่อ นะครับคือมันเด้งต่อไประดับแบบ คืออันนี้คือ 5% นี่ไม่ใช่ Bond Yield นะอันนี้คือเป็นการบอกว่าธันวาคมปีนี้บอน ตัว rate เมกาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5% จาก 5.5 นะตอนนี้ นะเพราะฉะนั้นดูทรงแล้วยังอยู่ในสภาวะ risk off เลย นะครับยังอยู่ในสภาวะ risk off นะครับนั่นก็คือ bond yield เด้งขึ้นมากด valuation ของหุ้นทั่วโลก นะครับ